งานสายแนวเชื่อมก็จะมีหลายแบบสายแบบที่หนึ่งคือสายพื้นฐานก็แบบสามเหลี่ยม แบบที่สองก็จะสายแบบเป็นวงกลมเป็นครึ่งวงกลมต่างๆตัวยูตัวลูกศร แต่วันนี้จะพื้นฐานที่ง่ายที่สุดคือสายแบบ สามเหลี่ยมขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างว่าบนล่างธรรมดา อ่ะเราลองดูกันก็แล้วกัน อ่ะอย่าลืมก็เหมือนเดิมนะครับจังหวะอ้าวหนึ่งเตรียม วาง กดลงไปแล้วก็พื้น บน ล่างบนล่างนี่คือรูปสามเหลี่ยม ดูอาการของมือครูก็ได้แล้วก็ปลายก็จุดขึ้นบนลงล่างเห็นไหม เห็นไหมครับนักเรียน
ครับ
ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนล่างบนล่างบนล่าง อันนี้เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยม อย่างที่จะช่างของมัธยมเรียกว่าสามเหลี่ยมกัมพูชา ขึ้นบนลงล่างชะงักนิดเดียวเหมือนกับแนวเชื่อมสาย
อืม
สุดท้ายนักเรียนดูด้วยนะครับ สุดท้ายเป็นไงดูนะระยะครูต่ำลงไหมครับ
ครับ เออ
เห็นไหมครับ แนวเชื่อมจะกว้างประมาณมาตรฐานอย่างเริ่มต้นคือเจ็ดถึงเก้า
ครับ
กว้างเจ็ดแต่ไม่เกินเก้าถ้าเราเดินแนวเชื่อมที่งานที่ใหญ่ขึ้นงานหนาตั้งแต่
ครับ
เอ่อสิบสองมิลก็จะเป็นเก้าถึงสิบเอ็ดมาตรฐานนี่เรางานเราแค่หกมิลแล้วก็จะเจ็ดถึงเก้า ครับแล้วก็ดูแนวเชื่อมกันแนวเชื่อม
อืม ก็
นะครับตอนแรกที่มันทำก็
โอ้
แค่ก็
ครับ เดี๋ยว
เห็นแนวเชื่อมเทียบกันเนี่ยเห็นไหมดูแนวเหมือนกันไหม
อืมครับ
แนวจะกว้าง ช่วงไหนก็ได้นี่เห็นไหมที่กูเทียบนี่คือช่องที่เราใส่กัน
ครับ
นะดูสุดท้ายเริ่มต้น เริ่มต้นแล้วก็สุดท้าย แนวสุดท้ายเริ่มต้นที่เราทำกันอ่ะเพื่อใส่นี่ใส่แบบสามเหลี่ยมแล้วใส่แบบ ครึ่งวงกลมอยู่ที่เป็นยังไงก็ขยับข้อมือไปลักษณะนี้หนึ่งสองจากที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนี้ก็ใส่ ขยับข้อมือต้องใช้ขยับข้อมือนะครับ ขยับข้อมือ เชื่อมต่อเลยลวดเชื่อมกับข้างในไม่ต้องไปกลัวมัน นะ ไม่ต้องไปกลัวมัน อ่ะบังครับ จึงเตรียมเหมือนเดิมบัง อ่าใส่ที่วงกลมคล้ายกันไหมดูข้อมือครู ดูข้อมือครูจะใส่ เหมือนกันไหมครับ
ครับ
เห็นไหมเห็นน้ำแบบเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหม
อืมครับ
แล้วระวัง
สามหนึ่งหนึ่ง น้องแกใส่อ่ะ
เราจะใส่ต่อแนวเชื่อม เห็นว่างานจะ
ถ้าไฟอ่อนก็ใช้
แล้วแบบ นะ จะแบนความละเอียดจะคล้ายๆกันครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมแต่แนวนี้มันจะนูนกว่าแนวนี้ คล้ายๆกันจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากเดี๋ยวกูจะต่อแนวเชื่อมต่อแนวเชื่อมทำไงครับอ้าวงั้นโค้ชต้องอยู่ใกล้เลย หนึ่งเตรียม แนวลวดเชื่อมมาหนึ่งเตรียม สองเคาะ
สามยก
สามยกสี่
หก
ขึ้นมานี่จูบขึ้นมาบนนี้แต่หนึ่งเตรียมสองเคาะสามยกถอยหลังเลยก็ได้สี่ลงแล้วก็สายสายเท่านี้ หยุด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 ถ้าอยู่ตรงบนนี้
อืม
หนึ่งเตรียมสองเคาะสามยกสี่เติมน้ำโลหะ
ครับ
ถ้าเราทำแล้วตรงนี้มันก็จะถ้าเราเตรียมตรงนี้เคาะตรงนี้ไม่ได้นะผิด ตรงนี้ก็ผิดเริ่มกลางบางคนบอกว่ามาเริ่มตรงนี้ได้ไหมเริ่มตรงนี้คนเราก็ได้แต่ว่าแอลนี้มันจะนูนมากเกินไป
ครับ
ถ้ามีฝีมือเขาจะมาเพราะมันจะแนวความทับแนวการเคาะมันจะนูนยิ่งขึ้น
อืม
มันนูนมากเกินไป นะครับอย่าลืมเรื่องความสะอาดเคาะไปสุดท้ายต้องเคาะเอาสแลกออกก่อนที่จะต่อแนวเชื่อมทุกครั้ง อ่าบัง ได้เห็นไหมครับ เดี๋ยวไหมครับอ่าดู วงกลมมากเอาใส่แบบเข้ากลมก่อนนะครับ ไปเร็วตามนั้นเราใส่ไหม
ไปครับ
ไม่ใส่นี้ไม่ใส่นะไม่ได้นะ ท้ายแล้วคุณต่ำลงแล้วเห็นไหมต่ำนิดเดียว เห็นไหม มือนิ่มๆเอ๊ะ นะเห็นแนวเชื่อมไหมครับต่อเอาเคาะดูกันโอ้โห ถ้าเราเคาะแล้วเปลือกมาอย่างนี้เรียก hole in one ทุกคนใครเชื่อมได้อย่างเงี้ยจะได้ hole in one ทุกคนครับวันนี้ยังไม่ยังไม่แรงดำนะงั้นเราก็จะได้แนวเชื่อมที่เป็นอย่างนี้
แห้ง ยังไม่หายร้อน
อืม
เรียก hole in one ถ้าเปลือกจางมาอย่างนี้
อาจจะหลุดทั้งก้อนเลย
ก็
ครับ
มันจะรอดเลย
จะเรียก hole in one พอปั๊บปั๊บมันจะ โอ้ใครพอเราเชื่อมได้งี้จะบอกเลยโอ้นี่ผมได้ hole in one แล้ว นะแนวเชื่อม นะแต่แนวเชื่อมก็การ กูเชื่อมที่เจ็ดถึงเก้า เดี๋ยวเราจะเชื่อมระหว่างร่องสายระหว่างร่องตัวนี้ไอ้ตัวนี้เดินใช้ครึ่งวงกลมหรือสามเหลี่ยมก็ได้ครึ่งสามเหลี่ยมก็หนึ่งเตรียม หนึ่งเตรียมสองเคาะสามยกสี่เติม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  ไปงี้ตามความกว้างของไอ้ตัวนี้แบบ
ครับ
ครับ
นะแต่เราว่าจะกว้างเจ็ดถึงเก้า เก้าถึงสิบเอ็ดไม่เป็นไรสายให้มัน ขอบชนขอบอ่ะลองดูนะครับบ้าง ดูที่ว่ามันชนขอบจริงไหมอ่าดูน้ำหลักปูนะเห็นไหมสังเกตน้ำหลักบ่อไปยังไงดูบ่อกับปลายลวดไหนที่มันชนขอบ เห็นไหมแต่ว่าพอปูปลายต้องใกล้ชนขอบก็ต้องรีบถอยเลยเห็นไหม พอบ่อหลอไปถึงปั๊บเราก็ต้องรีบกลับเห็นไหมดูบ่อหลอไปถึงก่อนแล้วบ่อหลอเป็นหลักนะ
ครับ
พอไหมครับเห็นพ่อไหม
อ๋อเอออ๋อ
นะถ้าบ่อหลอก็ชนขอบพอดีมันก็จะไม่เจอกันใกล้ๆไปชนกัน เขาเรียกว่าการเชื่อมต่อชนแบบชนขอบ ให้มันชนขอบไป ให้สามเหลี่ยมก่อนที่จะมีไปท้ายระวังนะครับกดลงไป ใช่ไหม หน้านี้แนวเชื่อมต้องใส่หน่อยเพราะว่า ต้องแค่นิดนึงเพราะว่าแนวมัน กว้าง
ว่า
เราจะเห็นแนวเชื่อมที่ขอบชนกันแล้วเนี่ยที่ชนอันนี้ชนอ่าสังเกตดูจริงไหม อย่างนี้แล้วทีนี้อ่า นี่แม้ชนขอบชนขอบชนขอบของที่นักเรียนลูกกันก่อนเชื่อม เนี่ยเขาชื่อนิยมนั่นเนี่ยคุณนิยมเนี่ย ชนขอบชนขอบชนขอบแนวเชื่อมชนขอบนี่ก็ชนขอบไหม
ชนครับ
ต้นครับ
นะตามความกว้างจะสายกว้างแล้วก็แล้วแต่ช่องว่างที่เราเผื่อไว้ อ่าลองเคาะดูแนวเชื่อมโอ้ยวันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยวันไหมครับ
โออิน
ดูแนวเชื่อมมันครับ ถ้าเราเชื่อมอย่างนี้เราได้โฮอินวัน พื้นฐานต่อไปที่เราจะไปเดินต่อแนวทั้งหลายต่อแนวเชื่อมเราจะง่ายดี
เมื่อกี้บอกไปห้านาที
อ่าโอเคชนขอบแล้วนักเรียนเห็นไหมครับ
แล้วต่ออีกวัน
ขอบชนขอบอ่าโอเคไหม เพราะเดี๋ยวเราฝึกเดินแนวเชื่อมสายแบบขอบชนขอบ
ครับ
นะในชิ้นนี้แล้วคราวหน้าก็จะสอนสอนเดินแนวเชื่อมแบบทับแนวละเพื่อที่เขาใช้งานข้างนอกจริงเพราะทับแนว อ่ะวันนี้เราคุมมือได้ก็ สวยมากแล้ว อ่ะ ก็ถือว่าจบการสาธิต การเชื่อมขอบชนขอบแค่นี้
ชอบ